โหดูดิ สี่หมื่นกว่าครับโคตรเยอะเลย อย่างรวยอะผมบอกว่าอย่างรวยเลยนะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LimpCK กับเกม Craftopia กันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ใน part นี้นะครับ เราจะมาทำระบบนะครับ นี่คล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือระบบการ ฆ่าสัตว์อัตโนมัตินั่นเองนะครับ โอ้โหแล้วเราจะทำระบบฟาร์มเงินอะไรต่างๆมาด้วยนะครับ ผมไปแอบเล่นนอกรอบมาแล้วนะ แล้วก็ได้อัพอันนี้มาด้วยครับนี่ครับ เราได้อัพยุคสมัยมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยยุคสมัยของเราเนี่ยสามารถที่จะมีของมาใหม่ครับ นี่ให้ดูเลย นี่นะครับ มันจะเป็นเครื่องดูดนะครับ แล้วก็เครื่องพ่นอัตโนมัตินั่นเองนะครับ จะดูดของเข้ากล่องก็ได้ หรือว่าจะพ่นออกจากกล่องก็ได้นะครับ สิ่งสิ่งสองสิ่งนี้เนี่ยครับ เอาไปติดกับอะไรก็ได้นะ สมมุติว่าเราเอาไปติดกับ ไอ้เจ้า อะไรนะ เครื่องเครื่องเผานะครับ มันก็จะดูดเข้าเครื่องเผานะครับ นี่เครื่องทำอาหารอะไรพวกนี้เอาไปติดได้หมดเลยนะครับ ดีมากเลยนะ แล้ววันนี้ครับเราจะใช้สองเครื่องนี้นะครับในการทำงานด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับผมสงสัยอันนึงนะครับ มันจะเป็นสิ่งนี้นะ เอ่ออันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง generator small นะครับ ซึ่งใน quest เขาให้เราทำด้วยนะ เดี๋ยวเราต้อง craft อันนี้มาอันนึง โอเคครับ craft มาหนึ่งอัน ผมสงสัยว่าอันนี้น่าจะเป็นเครื่องที่ทำให้เราได้แบตเตอรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ รู้สึกว่ามันจะให้เราเอาสัตว์อะมาโยนใส่นะครับ อ่ะเดี๋ยว create มาก่อนนะครับ craft มาอันนึงก่อนนะ นี่ craft มาแล้วเราก็เอามาวางไว้ บริเวณแถวนี้ก็ได้นะครับ แบบเอาใกล้ๆนี่แหละนะเอาผมไปวางไว้ข้างบนก็ได้ครับอ่ะ วางไว้ตรงนี้นะ ชึบเรียบร้อยครับ ทีนี้ผมก็เอาสัตว์มาใส่นะครับ เพื่อ generator แบตเตอรี่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะ ได้มาแล้วนะครับ เป็นวัวหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่า วัวเนี่ยเขาจะสามารถวิ่งบนเครื่องนั้นได้หรือเปล่านะ นี่ครับผมอ่ะโยนลงไปเลย นี่ครับ อ่า นี่ครับ วิ่งแล้วนี่ครับ generate แบตเตอรี่สิบอันนะ วัวเขาจะทำการ <laughs> generate แบตเตอรี่นะครับ โอ้โห น้องวัวปั่นไฟให้หน่อยนะ นี่ครับ โอ้โห สบายเลย น้องวัว สู้ๆนะ นี่พอเรารู้วิธีได้แบตเตอรี่นะครับ เราก็จะรู้วิธีการ ที่จะ craft พวกนี้แล้วนะครับ นี่เป็นแบบพวก เอ่อรถต่างๆนะ เครื่องบินอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย bioethanol เราก็ หาได้จากนี่ครับ เครื่องนี้นะ นี่ครับ bioethanol นะ ก็คือเอาข้าวมาใส่นะครับ เออ โอ้สบายแล้วคราวนี้ ชิลแล้ว โอเค เครื่องที่เราจะ craft นะครับ ก็คือเครื่องนี้นะ มันต้องการแบตเตอรี่แค่หนึ่งนะครับ เราต้องไปหา charcoal เพิ่มนะครับ วิธีการหา charcoal อีกแบบหนึ่งก็คือมาที่แคมป์ไฟครับ แล้วก็เอาไม้ ไปเผาได้เลยนะ ผมจะเอาไม้สี่สิบหกอันเนี่ย craft มาเป็น charcoal แล้วกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเผาเองนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ craft ไอ้เจ้า ที่จับนะครับ ที่จับสัตว์มาเพิ่มนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ของไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปหา sand มาเพิ่มนะ เอาไปหา sand แป๊บนึง โอ้แบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยครับผม เก็บมาเลยนะ มีเนื้อวงเนื้อวัวที่ตายไปด้วยครับ อ่ะมาเรามา craft เพิ่มสัก สองอันสองชุดนะครับ craft เพิ่มมาสักสองชุดนะครับ อ่ะ monster ที่เราจะไปจับวันนี้นะครับ มันจะอยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับ มันอยู่เกาะนี้นะ นี่ครับ เราต้องไปที่ เกาะนี้ นี่มาแล้วนะครับ เกาะนี้เนี่ยผมแอบมาผจญภัยอยู่บ้างแล้วนะครับ ผมก็จะมี มีหินมีเหล็กนะ แล้วก็จะมีช้างด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบ dungeon เล็กๆ ที่มันมี monster แบบเฝ้าอยู่ด้วยนะครับ น่าจะเป็น orc หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่นะก็จะมี dungeon นี้นะครับ ที่มันมีมอนเฝ้าอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เดินเข้าไปนะ เพราะตอนนี้ของในตัวเต็มนะครับ แต่ว่าผมจะมาหาเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ตัว Green Green มาโน่ Green Mono เนี่ยครับ ตัวนี้นะ ที่เราจะจัดการมันวันนี้นะครับ นี่เราต้องตีมันด้วยดาบหนึ่งทีนะครับ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้มันใกล้ตายนะครับ แล้วเราค่อยจับมัน อุ๊ย กดเก้าก่อน ลืม จับ โอเค ตัวนี้นะครับ มีความสามารถพิเศษนะครับ อุ๊ย จับไม่ได้ด้วย จับไม่ได้ด้วย มันดิ้น มันดิ้นเหรอ ตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน ตายแล้วเนี่ย ตอนที่มันตายนะครับ มันจะ ฮิวให้ตัวรอบข้างนะครับ แต่ลองดูดิว่าอันนี้ อันนี้มันตายเลยหรือเปล่า เห็นปะ คือตอนมันตายครับ มันจะฮิวให้ตัวรอบข้างครับ นี่ผมใช้ดาบเหล็กในการฟันมันแล้วกัน จึ๊บ โอเค แล้วเราก็ ลองจับมันดูครับ เบอร์เก้า นี่แน่ เอาไม่โดน นี่แน่ จับเลย ได้ไหม ไม่ได้ครับ นี่ ทีที่สอง จับได้ไหม ไม่ได้อีก ทีที่สามครับ จับได้เถอะ โอเค ได้แล้วครับ อ่า เราได้มาสองตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจำเป็นมากเลยนะครับ ในการทำฟาร์มของเราในวันนี้นะ อ่ะ เราได้มาสองตัวแล้วเราก็กลับบ้านนะครับผม อ่ะ เราจะไปที่เกาะนี้ก่อนนะครับ เกาะที่เราเจอห้วยเซาเทียนใน part ก่อนๆนี่นะครับผม ที่มันเป็นคนที่มาขุดแร่เหล็กจำได้ไหม เออ เราจะไปจับไอ้คนขุดแร่เหล็กนั้นมาหนึ่งตัวครับ จับมาสองตัว เอ้ย เหมือนแบบผมจับมาแล้วหนึ่งตัวนะ ผมจะเอามาสองตัวนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันจะ drop แร่เหล็กใช่ไหมครับ เนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ยครับ ผมจับมาแล้วหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจับมันมาอีกหนึ่งคนนะ เพื่อจะให้มัน drop แร่เหล็กให้เรานะครับ เวลามันตายนะ แต่ผมไม่รู้ว่าที่จับผมเหลือสองอันเนี่ย จะจับได้หรือเปล่า เฮ้ย ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ไง นี่ไง มันมาแล้ว อู้อู้โอเค เราต้องจัดการมันให้เลือดมันเหลือน้อยๆก่อนนะครับ ได้ปะวะ อีกทีนึงไป อื้อ จับมา ได้ไหม จับอีกที ได้ไหม เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วนะ โอ้เลเวลแปดด้วยครับ อ่าละทีนี้เราก็จะ ได้แร่เหล็กแบบ ไม่จำกัดแล้วนะโอ้ว้าวสวยเลย เอาละจ้ากลับมาถึงบ้านนะครับผม นี่แล้วเราก็ ไปคราฟมาเป็นไอ้เจ้าถ้วยนี้อีกอันหนึ่งนะครับอันใหญ่ๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเพิ่มเติมนะ อือฮึไหนลองซิ มีพื้นกี่อัน แล้วเอามาใช้ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมต่อเติมแพลตฟอร์มตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เหมือนว่าเราจะต้องใช้พื้นที่เยอะมากๆนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะลองจากอันนี้ก่อนครับอันแรก วางอันนี้มา ปังโหดิ มันใหญ่มากครับ แล้วเราก็จะต้องวางอันนี้ข้างบนกด เก้า แล้วก็ปรับ ปรับมุมองศามันให้เรียบร้อยครับ เดิมอีกนิดนิดนิด โอ้ย ตกตกเดี๋ยวนะ วางไงดี อ่ะวางมันเยื้องๆหน่อยแล้วกันนะครับไม่ต้องสวยมากเนาะ อ่าละแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะใส่ไอ้เจ้าน้องสองตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ ไอ้เจ้าน้องโมโน่เนี่ยมันมีความสามารถนะครับวิ ตกใจ อ่ะโอเคโมโน่ตัวที่หนึ่งมาครับแล้วก็โมโน่ตัวที่สอง ไอ้สองตัวนี้นะครับมันจะมีความสามารถเวลามันตายแล้วมันจะฮิวครับ เนี่ย ที่ผมไปเจอมานะ แสดงว่าถ้าเกิดว่ามันคลอดลูกออกมาครับ เนี่ยมันเวลามันคลอดลูกออกมาเนี่ย ลูกมันตกลงไปในน้ำมันก็จะฮิวตัวพ่อแม่มันนะครับลองดูดิว่ามันจะฮิวหรือเปล่า เนี่ยมันฮิวเห็นปะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะตายก่อนหรือเปล่านะ ต้องลองดูครับ เนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วฮิวเร็ว วิ่งเลือดเต็มเห็นปะ แบบนี้เราก็จะได้ไข่เรื่อยๆครับนี่โมโน่มันจะออกไข่มาใช่ปะ เฮ้ยเนี่ยไฟเอกเลยครับเป็นแบบ ไข่ต้มเลยนะ เฮ้ย เจ๋งเพื่อน easy เห็นไหมครับฮิวเทียร้อยกว่า แบบนี้มันก็จะไม่ตายครับ โอ้ สุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว สิ่งที่เราจะสร้างต่อไปก็คือเครื่องดูดนะครับจะต้องดูลูกศรดีๆนะ อันนี้มันคือดูดเข้าใช่ไหมครับเราจะสร้างเครื่องดูดเข้าหนึ่งอัน นี่ครับอันนี้เครื่องดูดเข้านะครับ นี่เอามาเลย ไอ้เครื่องดูดเข้าเนี่ยครับผมจะเอาไปใช้กับตลาดนะครับผมเอาตลาดไปด้วย นี่ไอ้ดูดเข้าตลาดนี่ผมไปดูจากช่องอื่นมานะ เออไอ้ดูดเข้าตลาดนะครับผมว่าน่าสนใจมากๆเลยอะ เอาตลาดมาวางครับ แต่ผมยังไม่แน่ใจนะว่าไอ้เครื่องดูด เข้าตลาดเนี่ยมันจะ มันจะดูด เข้าได้เลยหรือเปล่า หรือว่ามันต้องมีเครื่องปล่อยก่อนนะ ต้องลองดูก่อนนะ เอาตลาดวางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เอาที่ดูด ที่ดูดนะครับ กดศูนย์ ดูดเข้าตลาดแบบนี้ครับ อ่า ทีนี้มันก็จะดูด ของในนี้เข้าสู่ตลาด ดูว่ามันตายหรือเปล่าครับ โอเค ดูดไหม มันไม่ดูดหรอก มันต้องมีเครื่องปล่อยก่อนนะ หรือเปล่าใช่ไหมครับ มันต้องมีเครื่องปล่อยก่อนนะ มันถึงจะดูดเข้า เข้าได้นะครับ อ๋อ แบบนี้นี่เองนะ เฮ้ย โอ้โห ดูดิ เราฮิวรัวๆเลยครับ ตรงเนี้ย ยืนตรงนี้ก็แบบ สบายสบายแล้วครับ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวไอ้เครื่องดูดกับเครื่องปล่อยเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจับเก็บมาก่อนนะ โอเค เราจะทำ อันต่อไปนะครับ ที่เราน่าสนใจก็คือ ไอ้เหล็กอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปทำไอ้ large pot อันนี้มาอีกอันหนึ่งก่อน อ่ะ มาต่อครับ เราได้เครื่องมาแล้วนะครับ ไหนดูซิว่าเครื่องเราอยู่ไหน อ่า มีเครื่องอันนี้นะครับ หนึ่งอัน แล้วก็เครื่องผสมพันธุ์อีกหนึ่งอันครับ อ่ะ เรามาวางกันดีกว่านะครับ กดเก้า วางแบบใกล้ๆกันไปเลย เอาแบบชิดๆ อ่ะ แบบนี้ครับ เสร็จปุ๊บก็เป็นเครื่องผสมพันธุ์อีกหนึ่งอันครับ อืม วางให้มันดีๆ วางให้มันดีๆครับ ชิง โอเค ส่วนเครื่องนี้ครับ เราก็จะวางเป็นไอ้พ่อรูปหล่อสองคนนี้ครับ เว่ยเซาเทียนทั้งสองคนนะครับ <laughs> นี่ อ่ะ กดเก้าวางไปเลย ชึ่งเว่ยเซาเทียนคนแรก แล้วกดศูนย์อีกเว่ยเซาเทียนหนึ่งครับ เอาละ นี่เขาก็จะฮิวเว่ยเซาเทียนด้วยนะ เออ นี่ครับ ฮิวด้วยนะ โอ้ my god ครับ ดูดิว่ามันจะ ตายก่อนฮิวหรือมันจะฮิวก่อนตายครับ อ่าฮะ ฮิวก่อนเห็นไหม ไม่ตายครับ เป็นไงนาย ลงไปถูกต้ม แต่ว่าเขาจะตายช้านิดหนึ่งนะตัวนี้นะ เออเขาตายช้าครับ เดี๋ยวตัวที่สองออกมาแล้ว ตุ๋มลงไป โอเค อันนี้ออกมาเป็นเหล็กเห็นป่ะครับ โอ้ยเหล็กแล้วก็หนัง มีไข่ด้วยครับ มีเขี้ยวด้วยนะ โอ้เราสามารถที่จะ มาเก็บได้ครับ เนี่ยเขาฮิว อุ้ย เขาฮิวให้เว้ยเท่าเทียนว่ะ ตัวแรกตายยัง ตายแล้วนะครับ เออเออ ฮิวไม่ทันในตัวที่ ตกลงไปในน้ำนะ แต่ตัวที่ไม่ตกน้ำโดนฮิวอยู่ครับ อ๋อ แบบนี้ครับผม เพียงเท่านี้เราก็มีเหล็กใช้แบบไม่จำกัดจำนวนละ นี่ครับ easy ครับ เป็นไง โอ้โห iron ore แบบเรื่อยๆ สบายใจเฉิบเลยครับผม นี่ระบบใหม่ ระบบใหม่ เอ้า สมมติว่าเราอยากได้อีกเราก็มาวางตรงนี้ครับ เนี่ยด้านนี้นะ โอ้ แล้วเราก็ แค่เป่า เป่าของออกจากอันนี้ออก นี่ครับ ให้มันออกด้านนี้ก็ได้นะ โอ้ ได้เลยครับ อย่างแจ่ม โอ้โห สบายเลยครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวผมลองทำเครื่องเป่าดูก่อนนะครับ มันจะมี เครื่องเป่าอันนี้นะ อันนี้ปะ นี่ครับ ขาดเหล็กนะ เครื่องเป่า โอเคครับ ได้ เดี๋ยวไปทำเครื่องเป่ามา อันนี้นะ เป็นเครื่องเป่าลมออกนะครับ ขามาเครื่องนึงก่อน ลองเทส เอาละ เครื่องเป่าลมออกก็คือเป่าออกจากเครื่องเนาะ อุ้ย นี่ของตกมาข้างล่างเลยครับ ที่ของตกมาข้างล่างนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เครื่องมันเต็มครับ เครื่องมันเต็ม เครื่องมันเต็มแล้วนะ ใช่ปะ ของเลยตกมาข้างล่างครับ เนี่ยดูดิ มันเต็มครับผม ผมต้องหากล่องใหญ่มาใส่ไว้นะ เอานี้เก็บไว้ก่อน อ่ะ ทีนี้ผมต้องสร้าง เอ่อ สิ่งที่เรียกว่ากำแพง อ่ะ สร้างกำแพงมาก่อนครับ ชึบ กำแพง แล้วก็ เอากำแพงเนี่ยมาปิดไว้ตรงนี้ กำแพงมาแปะข้างบน กำแพงมาแปะเสร็จแล้ว เราก็เอา หากล่องมาใส่ครับ เนี่ยไอ้คนนี้มันตายรัวๆเห็นปะ มันตายเสร็จปุ๊บของมัน drop ไปข้างล่างว่ะ ของไม่ drop แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมต้องเอา กล่องมาใส่ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ หากล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาเหล็กจากไอ้ตัว ข้างบนนี้มาขายเอามาเผาก่อนนะ เอาเหล็กมาเผาก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาหนังมาด้วย เอา take all มาเลยครับ เอาเหล็กเอาหนังมา เดี๋ยวผมเอาเหล็กไปเผาก่อนนะ โอเคมาแล้วครับ กล่องได้ทั้งสองอันนะครับ ใส่ไปเลยสองอัน นี่คือกล่องเหล็ก นะครับ ที่เราจะเอาไว้เก็บของนั่นเองนะ ชืบเอามาครับ เย่ อ่ะทีนี้ตรงนี้เราจะทำเป็น จุดเก็บเอ่อจุดธนาคารเอ้ยจุดจุดร้านขายของนะครับ นี่จุดร้านขายของตรงนี้ เรามาเก็ตมาตั้งไว้เลยครับ มาเก็ต อ่ะตั้งไว้ตรงนี้ครับ market แล้วก็ ผมจะต้องเอาเครื่องเป่ามาก่อนนะครับ เครื่องเป่าอยู่ไหนนะ อ่ะก็จะมีเป่าออกกระดูดเข้านะครับ เป่าออกก็จะเป็นอันนี้หรือเปล่ากดเก้า อันนี้น่าจะเป็นเป่าออกนะครับ อ๋ออันนี้เป็นดูดเข้าครับ ดูดเข้าเอามาเอามาก่อน เอาเป่าออกมาครับ อันนี้เป็นเป่าออก เอาละเป่าออกมาแล้วครับ แล้วก็ เครื่อง เอฟ เก้า นี้ให้เป็นดูดดูดเข้า ดูดเข้าร้าน เรียบร้อยครับ ดูดเข้าร้านแล้วชึบ อ่าทีนี้เราดูในร้านครับ นี่ ก็จะมีไข่ขายแล้วนะครับ มีไข่ขายแล้วนะ เอาล่ะทีนี้เราก็จะ ขายไข่ได้ตลอดครับ แบบ easy เลยนี่มาปล่อยออกเสร็จปุ๊บก็ดูดเข้าทันทีครับ นี่แล้วก็ไม่มีวันตาย ทีนี้ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องหาหาถังมาใส่ใช่ไหมปล่อยออกแล้วดูดเข้าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะ ปิดช่องไว้ตรงนี้เนาะโอเคได้ได้ เดี๋ยวเราไป ทำเครื่องปล่อยออกแล้วดูดเข้าเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับ ดูดิทุกคนแป๊บเดียวเงิน เจ็ดพัน น่ะ โอ้โหยังรวยเลยครับ สบายแล้ว แหล่งฟาร์มเงินของฉัน เอาละมาแล้วมาแล้วนะครับผมต่อมาก็จะเป็นการ ปล่อยออกใช่ไหมครับ ปล่อยออกอันนึงเนาะ ไอ้สีนี้มันเป็นดูดเข้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องทำ กล่องมาวางใช่ไหมครับ กล่องผมทำมาแล้ว เอามาวางตรงนี้แล้วกัน อ่ะผมเอากล่องมาวางตรงนี้ โบ๊ะลงไป นะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยจะต้องดูดเข้า ดูดของเข้ากล่อง หรือว่าเป็น hopper ใน Minecraft นั่นเองนะครับ ดูดของเข้ากล่องนะ แล้วก็ปล่อยออก เดี๋ยวผมต้องเอากำแพงมากันก่อนนะ กำแพงอยู่นี่ อ่ะ ต่อไปเป็นเป่าออกครับ เป่าออกก็จะวางไว้ตรง นี้อันหนึ่ง โอเค เป่าของออกมาแล้ว โอเคมันจะเป่าออกมาเรื่อยๆหรือเปล่าผมต้องดูก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับเป่ามาเรื่อยๆนะ แล้วก็ดูดเข้ากล่องไปครับ ในกล่องก็จะมีเหล็กให้เราใช้ อ้าวสวย นี่ครับสบายละชิวๆละ ดูดิตังค์แป๊บเดียวขึ้นมา เก้าพัน แล้วนะครับนี่ แล้วตอนนี้อยู่ในธนาคารอีกเท่าไหร่ อยู่ในธนาคารเอ้า ขึ้นมาเป็น สองหมื่นสี่พัน แล้วอ่ะเพื่อนๆโอ้โหแป๊บเดียวรวย รวยจัดเลยนะครับแล้วก็ของ ที่เราไม่ใช้ที่ได้จากอันนี้เราก็ไปขายได้นะครับ เดี๋ยวดูดิมันจะมีของ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย พวกนี้เอาไปขายได้หมดเลยนะครับเนี่ยโอ้โห อย่างรวยบอกเลย ตรงนี้ก็เอาไว้ทำฟาร์มแล้วกันนะครับแล้วส่วน เดี๋ยวในอนาคตอาจจะทำบ้านชั้นบนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ดูดิโอ้โหฟาร์มเราแบบ โคตรจะคุ้มอ่ะ แล้วถ้าสมมติผมอยากได้เงินเพิ่มนะครับผมก็จะเอาไอ้เครื่องผสมพันธุ์เนี่ยมาไว้อีก สองข้างนะครับสองฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ครับ เนี่ยมันก็จะ ผสมพันธุ์ให้เราอีกนะครับโอ้โห อย่างรวยเลย เออว่ะน่าสนใจมากครับ ส่วนฝั่งนี้ถ้าผมอยากได้เหล็กอีกนะครับผมก็ไป ทำที่ผลิต ไอ้เจ้าซามูไรสองตัวนี้มาอีกนะครับเจ้านินจาสองตัวนี้ เออทำที่ผสมพันธุ์มาเพิ่มอีกก็ได้ครับ เราก็จะได้นินจามาเพียบเลยนะ โอ้ทำไมเราฉลาดอย่างนี้เนี่ยเราสุดยอดเลย อุ้ย มันแบบ สร้างข้างบนได้อีกครับเนี่ย ดูดิไปปะ โอ้โห รวยเลยนะทั้งนั้นอ่ะแบบสร้างข้างบนได้อีกครับ โอ้เดี๋ยวผมต้องหาหาจุด หามุม วางเครื่องก่อนครับ โอ้โห เอาแล้วครับผม ที่เหลือเราก็แค่ ไปหาสัตว์มาลงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัว ไอ้สองตัวนี้แล้วนะครับ เจ้าสองไอ้สองโมโน่นี่มันโอเคแล้วนะเพราะว่าถ้ามันฮิวมากกว่านี้ครับสัตว์ตัวอื่นมันจะไม่ตายนะ เดี๋ยวผมจะไปหา หมีมาใส่ดีกว่า เอาล่ะผมได้หมีมาสองตัวนะครับไม่รู้ว่า มันจะสามารถใช้กับเครื่องนี้ได้หรือเปล่านะ ต้องลองดูนะครับ <laughs> เอาหมีตัวแรกไปโอ้ยได้ว่ะ เอาหมีตัวที่สองไปครับผมเอ้ยดูว่าหมีมันนะ ผมไม่แน่ใจเลยนะว่าหมีมันจะตายหรือเปล่านะครับ หมายถึงว่ามันจะโดนต้ม ก่อนที่มันจะโดนฮิวหรือเปล่า ไปแล้วครับหมีตัวแรก ผมต้องดูว่าหมีมันจะตายก่อนที่มันจะโดนฮิวหรือเปล่านะครับ ตายไหม เหมือนจะตายนะ เรียบร้อยครับ ตายแล้วนะ โอ้ my god อ่ามันฮิวหมีด้วยครับ เห็นไหม หมีเราไม่ตายครับ แต่ว่าหมีเราคลอดลูกออกมา เรียบร้อย โอ้ นี่มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆ สุดยอดครับ ทุกคน ดูเลยเต็มเลยของเต็ม เอ๊ะแต่ว่าของมันเต็มไปหรือเปล่าครับ เหมือนหม้อมันจะเต็มนะ หม้อหม้อเต็มเลยครับ หม้อบอกไม่รู้จะเก็บอะไรดีแล้วครับลูก โอ้มีแบบอาหารมาใหม่ว่ะ อาหารดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขายของทิ้งไปเลย <laughs> ขายพวกเนื้อทิ้งไปเลยดีไหม แล้วก็แบบ เก็บอาหารมากินโห พันกว่าครับ แค่ไข่อย่างเดียวนะ มันดูดทันหรือเปล่าวะ มันดูดไม่ทันนะครับ เพื่อนๆนะ มันดูดไม่ทันนะ ดูดิ ของมันปล่อยไม่ทันแล้วนะครับ โหผมต้องแบบ อัปเกรดมันเพิ่มหรือเปล่า ต้องหาที่ปล่อย มาเพิ่มสักสองสามอันหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะ มาผมสร้างเครื่องเป่าออกมาสองอันนะครับ ให้มันช่วยกันเป่าออกนะ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยกัน ได้ดีหรือเปล่านะครับ ต้องลองดูนะ อ่ะช่วยกันเป่าออกสิลูก เฮ้ย เดี๋ยวดูซิ เฮ้ยมันช่วยกันอยู่นะเห็นปะ เป่าออกโอ้ยนี่ครับ เฮ้ยแต่อันนี้มันใกล้ไปว่ะ เครื่องนี้มันใกล้ไปนะครับ เครื่องเป่าออกเนี่ย เฮ้ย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  เกือบชิบหายครับ เกือบชิบหายแล้ว เครื่องเป่าออก อ่ะ ลองสิ ช่วยกันเป่าออกมา เออ แบบนี้นะครับ ส่วนเครื่องดูดเข้ามันดูดได้ ครบอยู่แล้วนะ เออ ส่วนเครื่องเป่าออกมันอาจจะต้องแบบติดเยอะหน่อยครับ ถ้าเราว่างเราก็มาช่วยเก็บเก็บก็ได้นะครับ ช่วยเก็บเก็บนะ เอาไปขายครับ <laughs> เก็บเอาไปขายนะ โหดูดิ สี่หมื่นกว่าครับ โคตรเยอะเลย อย่างรวยอะผมบอกว่าอย่างรวยเลยนะ นี่ครับ ติดเครื่องเป่าออกแบบเยอะๆ แน่นอนได้แน่นอนครับ โอ้โห ดูพี่ก็ดิ มายืนต่อตัวเป็นสิงโตเลยครับ โหแป๊บเดียวเนี่ยเนื้อหกสิบเจ็ดอะ โอ้โห ถ้าคุณอยากรวย คุณก็ทำแบบผมสิครับ ตังค์เป็นแสนเลยครับ แป๊บเดียวนะ เล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ อ่ะครับ ตลาดมาอีกอันนึงด้วยนะครับ วางไว้ตรงนี้นะ โอเค เราจะได้ช่วยขายนะครับ โอเคครับ ทั้งก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับเครื่องทำฟาร์มอัตโนมัติของเรานะครับ ก็ได้เงินอัตโนมัติ แล้วก็ได้เหล็กอัตโนมัติด้วยนะครับ ร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามชมกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ